สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมก็วันนี้ก็มาอยู่กับผม ปอและก็ลีโอนะครับ อ่าอันนี้อันนี้ อันนี้ปอนะครับผมลีโอนะครับ ก็วันนี้เราก็จะมา ดูสวนหลังบ้านยายนะครับผม นี่ดูบรรยากาศนะ ตอนนี้ประมาณกี่โมงแล้วนะ
ประมาณ
ห้าโมงครึ่งใช่ไหม
ใช่ครับ
ประมาณห้าโมงครึ่งนะครับผมนะ ดูครับ ดูท่านผู้ชมแสงอาทิตย์ นี่ก็สวนหลังบ้านยายนะเราก็ได้มีโอกาสกลับมาต่างจังหวัดนะครับก็เลยจะมา ถ่ายสวนยายให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับผมไปดูสวนแรกกันเลยครับ นี่ครับ อันนี้ อันนี้คือตุ้งใบครับผมที่ยายปลูกไว้นะ นี่ครับผม มี เยอะมากๆนะครับท่านผู้ชม อันนี้คืออะไรเนี่ย เคียตำลึงเหรอตำลึง ใช่หรือเปล่า อ๋อไม่ใช่นะผมยอดมะระครับผมยอด ทุกคน เนี่ยผมยอดมะระที่มันแบบว่าขมๆนะเป็นของยอดมะระนะ ผมก็ไม่รู้นะว่าเขาเรียกว่าอะไรแต่ผมก็เรียกว่ายอดมะระ นี่ก็เป็นผัก ขึ้นฉ่ายหรือเปล่าใช่ไหมแต่ว่าฝั่งอีสานเขาเรียกว่า เรียกว่าผักแป้นนะผมผักแป้นกับผักแป้นเท่านี้นะผม นะท่านผู้ชมนี่ยายผมนะ ปลูกไว้เยอะแยะเลยนะ ยายโน่นเลย ตรงโน้นจะเป็นตุ้งใบเหมือนกันนะผม นะส่วนใหญ่ยายจะปลูกพวกตุ้งวงตุ้งใบนะผม เยอะมากนะผมมาดูอันนี้ก็จะเป็น เครือของ เอ่อ ฟักทองนะผมแต่ว่าภาษาอีสานเขาจะเรียกว่า อะไรอะ มักอึนะผมมักอึครับแต่กับมักอึบ้านเฮาเนี่ยครับผมมักอึ นะท่านผู้ชมนะ นี่ก็เหมือนกันนะผม นี่ทุกคนอันนี้ต้นพริกนะเนี่ยครับผมต้นต้นพริก ดูแบบ <laughs> ก็น่าจะเป็นพริกขี้หนูแหละครับผมที่ยายปลูกไว้ โอ้โอ้ นี่เลย นี่ผม สวนหลังบ้าน กล้องผมก็จะได้ประมาณนี้ผมไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ นะแต่ว่าได้ใจร้อยเปอร์เซ็นต์นะผมท่านผู้ชมก็วันนี้ก็จะพามาชวนชมนะผมอะไรเนี่ย อ๋อนี่ครับผักผักสลัดนะครับผมท่านผู้ชม ก็ส่วนนี้ก็จะไม่ค่อย ไม่ค่อยว่าไม่ค่อยเอ่อมีอะไรเยอะนะผมต้องเป็นส่วนที่สองทางฝั่งนู้นนะก็มีเยอะอยู่นะครับ อันนี้มันหนีแล้วหนีแล้ว ผมก็ต้องลุยเดี่ยวนะครับ อุ้ย เนี่ยผักชีนะที่ยายปลูกเดี๋ยวดูครับผมเนี่ย สวยนะครับผมป้าด เบิ้งนะผมท่านผู้ชม เบิ้งเบิ้ง ครับผมดู ท่านผู้ชมดูนะครับผมก็จะเป็นผักชี นะครับผมผักชีนะเยอะเลยครับผมท่านผู้ชมผักชี ยายนี่ปลูกตั้งหลายอย่างเลยนะผมท่านผู้ชม ทั้งผักผักชีผักแป้น ตุ้งใบนะผมตุ้งดอก มีหมดเลยนะผมท่านผู้ชม นะท่านผู้ชมเนี่ย ขนาด เนี่ยผม ขนาดนะผมผักกระเฉดก็ยังมีนะทุกคน นะทุกคนดูผักกระเฉดก็ยังมีทุกคน อันนี้ก็ยังเป็นอ่อนๆอยู่นะผมยังไม่แก่นะผมแต่อีกต้นนึงนะดูทุกคน ต้นนั้นแก่แล้วนะผมกินได้แล้วแต่ว่าแม่ผมเอาไปกินจนหมดแล้วครับผมแม่ แม่เป็นคนที่ชอบกินมากเลยผมก็เลยเอาไปหมดแล้ว ทั้งแม่ทั้งยายนะผมทั้งป้าน้าอากินหมดแล้ว น่าเสียดายนะ นะ ต้นกงต้นกล้วยต้นอ้อยอะไรมีหมดเลยนะครับผมยายนี่เอาสุดเลยครับ เอาทุกอย่างเลยครับผม จะไป ลุย สวนที่สอง มาลุยสวนที่สอง ไอ้นั่นก็ทำอะไรก็ไม่รู้นะครับก็จะโชว์ บ้าๆบอๆครับนะทุกคนดูครับ เบิ้งครับผมเบิ้ง นี่บกม่วงครับ ป๊าดเบิ้งเนี่ยบกม่วง สวนบ้านยายเฮา มีหลายบักคักเด้อครับผมเนี่ย ฮะ มีหลายบักคัก ท่านผู้ชม <laughs> เบิ้งนั่นนี่บกม่วงเป็นตาแซ่บเนาะ แต่ว่าผม เนี่ยเบิ้งท่านผู้ชม เห็นแล้วก็อยากกินนะผมแต่ว่าก็อยากบ่อยากกินเพื่อนครับ เอ้างงครับงง นี่เบิ้งบกม่วง <laughs> เนี่ย หลายบ่ครับพี่น้อง เบิ่งนะพี่น้อง เบิ่งเนี่ยนี่ ไข่มดแดงครับ นี่ครับผมไข่มดแดงเฮาแต่ว่า ไปทำละ เหี้ยมันจะกัดคอ ในผมไข่มดแดง <laughs> เบิ่ง ท่านผู้ชม เบิ่งแหน่มันเฮ็ดหยังนี่เฮ็ดหยังกัน ทำรายการหนูฮะทำรายการ ไป เอา เดี๋ยวไปเบิ่งสวนที่สองนี่สวนที่สอง ครับสวนที่สองแต่ว่าทางเขาอยู่อีกทางหนึ่งเดี๋ยวผมพาเดินไป เดี๋ยวพาเดินไปนะท่านผู้ชม <laughs> เขือ นี่นะท่านผู้ชมเนี่ย มะเขือขื่นนะมะเขือขื่นบ้านเฮาเนี่ยครับ เบิ่งเบิ่งแหน่ ป๊าดเบิ่งแหน่ กินบ่เป็นนะผมแต่ว่าอยากให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งนะครับผม ฮ่าฮ่า เนี่ยครับผมเบิ่ง เนี่ย เอ่อเขาเรียกว่าอย่างแมงลัก แมงลักเด้อครับผมแต่ว่าผักอีตู่นั่นแหละผักอีตู่บ้านเฮาครับ เบิ่งผักอีตู่ เนี่ยผักอีตู่บ้านเฮาครับ ผักอีตู่บ้านเฮานี่ก็ มะเขือคือกันแต่ว่าบ่ทันได้เกิดเลยครับผมพี่น้อง นี่ครับ ผักอิหยังก็บ่รู้นี่ ฮะมีหลายคักนี่เบิ่งครับพี่น้องครับ นี่ครับผมดูครับก็ ตุ้งใบครับ ตุ้งใบแต่ว่าต้นนี้มีดอกนะตุ้งใบหรือดอกวะ น่าจะเป็นตุ้งดอกกับใบ ดูว่าผักสลัดโทน ดูสองต้นนี้ครับ มีเยอะจริงๆนะครับผมท่านผู้ชม สวนบ้านยายยายปลูกอะไรเยอะแยะไปหมดเลย ตะคงตะไคร้ก็มีเด้อครับผมขิงข่าตะไคร้หยังนี่ หลายครับ เบิ่งแหน่เบิ่งบักฮุ่ง นี่ ป๊าด เบิ่งแหน่ เบิ่งแหน่ท่านผู้ชมอันนี้ก็ ยังน้อยๆอยู่ครับเบิ่งมาเบิ่งใหญ่ๆนี่ใหญ่บ่ล่ะ ใหญ่บ่ ฮ่าฮ่าใหญ่บ่ล่ะหยังล่ะ อันนี้ยายบอกว่าปลูกได้จะใช้เวลาโดดอยู่เด้อครับพี่น้องก็ฮู้กันครับ ก็ผมก็มาบรรยายให้ทุกคนได้เบิ่งแหน่ครับผมนี่เบิ่งครับเบิ่ง บักพริกเด้อเบิ่งดิหลายบักคักบักพริก ป๊าด เดี๋ยวกินกินกินให้เบิ่งบ่ได้เด้อผมเผ็ด อ่ะบ่อยากกินครับ ผมบ่เคลียร์คืนเนี่ยต้นบักพริกหลายแล้วผมเนี่ยชี้ลงชี้ลาวก็มี นี่ชี้ลาว ชีลาวก็มีท่านผู้ชมน่ะชีลาว บ่แม่นหญ้าเด้อนี่บ่แม่นหญ้าผักชีลาวครับ อ่า บางคนก็คิดว่าเป็นหญ้าเด้อผมมันบ่แม่น นี่ครับ มะเขือ ผักชงผักชีมีเบิดเลยพี่น้อง มีทุกอย่าง เด้อครับผม เนาะ เบิ่งนะ บักฮงบักพริกหยังนี่ เคีย มะระขี้นก ขมก็มีพี่น้อง นะครับผม กะ บ่มีหยังเด้อครับผมบรรยากาศ เบิ่งแหน่ ช่วงค่ำเด้อนี่ ครับตอนนี้ใกล้จะมืดแล้วนี่ครับผม เนาะท่านผู้ชม <coughs> เบิ่งนะเบิ่งขอเบิ่งน้องชายตอนเนี่ยครับผมน้องเฮ็ดหยังก็บ่รู้ <laughs> เนาะมันก็บ่มีหยังหลายเด้อครับผมก็อยากให้พี่น้องได้ชมนะครับผมสวนหลังบ้านยายนะว่ามีผักหยังแหน่เด้อครับผมหรือว่าอาจจะบรรยายไปบ่เบิดเด้อครับผมก็ <sighs> ก็มีส่ำนี้เด้อครับผมพี่น้องก็บ่มีหยังหลายก็อยากให้ท่านได้มารับชมนะครับผมก็วิดีโอนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้เด้อครับผมก็ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามให้ช่องลีโอนำเด้อครับผมพี่น้องก็มื้อนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ